อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาทำสวนทำไร่อยู่วันนี้ใครอยากจะลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตวันนี้ควรจะปรับปรุงดินให้ดีซะก่อนเพราะดินคือสิ่งสำคัญดินคือกระดุมเม็ดแรกของการเพาะปลูกจริงๆครับถ้าดินไม่ดีดินแข็งดินร่วนดินทรายดินเหนียววันนี้ปรับปรุงดินกันก่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือในดินควรจะต้องมีจุลินทรีย์วันนี้ครับสารปรับปรุงดินชนิดน้ำวันนี้มีจุลินทรีย์สิบยกกำลังหกซึ่งในดินมีแค่จุลินทรีย์สิบยกกำลังสองเท่านั้นซึ่งไม่เพียงพอกับการจะเข้าไปย่อยสลายซากพืชซากสัตว์หรือแม้แต่ปุ๋ยพืชไม่กินปุ๋ยนี่แหละครับเป็นหน้าที่ของจุลินทรีย์ที่อยู่ในตัวนี้จะช่วยทำการย่อยสลายสิ่งต่างๆให้ต้นไม้นาข้าวต้นผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้มันสามารถดูดซึมแล้วก็กลับไปเลี้ยงลำต้นออกดอกออกผลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วนะครับสิ่งจำเป็นที่สุดคือการฟื้นฟูดินก่อนการกู้ดินก่อนเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเอาไหมล่ะครับ